กลับเข้ามาในช่วงนี้ของเรื่องดีๆทั่วไทยไปบ้านแพ้วกันคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปไหว้กราบพรขอที่ศาลเจ้าไทยเอกตัวกัน
ใช่ค่ะต้องไปขอพรเจ้าพ่อสำเร็จนั่นเองถ้าได้ไปเจิมหน้าผากแล้วเจ้ขอสิ่งใดก็สมความปรารถนาแน่นอนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องบาสเรื่องดีๆทั่วไทยพาคุณผู้ชมไปขอพรกันเชิญค่ะ
สวัสดีครับเรื่องดีๆทั่วไทยวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาไหว้ขอพรเสริมดวงเสริมบารมีกับองค์พ่อสำเร็จที่โรงเจไถ่เอ็กตัวแห่งนี้ครับ ว่ากันว่าใครที่ได้เดินทางมาไหว้ขอพรกันที่นี่นะครับต่างก็ได้พรกลับไปสมหวังดั่งใจจะทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จครับ สำหรับองค์เจ้าพ่อสำเร็จองค์นี้นะครับประดิษฐานอยู่ภายในโรงเจไทยเอ็กตัวซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีความเก่าแก่นับร้อยปีครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครโดยมีผู้คนทั่วทุกสารทิศนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์และเดินทางเข้ามากราบไหว้องค์เจ้าพ่อสำเร็จอย่างไม่ขาดสายเพื่อขอพรในเรื่องต่างๆตามที่ได้อธิษฐานครับ ขั้นตอนการไหว้นะครับเมื่อมาถึงจะเริ่มจากการไหว้องค์เจ้าพ่อกวนอูที่อยู่ทางด้านหน้าเพื่อไหว้ขอพรจากนั้นก็นำผ้าสามสีนะครับไปผูกที่ง้าวและต่อด้วยการตีกลองอีก9ครั้งครับ เสร็จแล้วจึงไปไหว้องค์เจ้าพ่อสำเร็จที่ด้านบนนะครับด้วยการนำดอกไม้ธูปเทียนไปจุดบูชาก่อนจะเดินเข้าไปด้านในนะครับเพื่อที่จะปิดทองที่องค์พ่อสำเร็จและขั้นตอนสุดท้ายคือการอธิษฐานขอพรกับองค์พ่อสำเร็จซึ่งจะขอได้ครั้งละ1เรื่องเท่านั้นนะครับ
มาจากจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สาย
ก็ตั้งใจ
ครับตั้งใจเพื่อว่า
ที่จะมา
มาที่หลวงพ่อสำเร็จนะคือว่า อยากจะมาครับเพราะว่าชื่อเสียงดังครับอยากจะมาเที่ยวมานมัสการท่านสักครั้งหนึ่ง ขอพรหนึ่งข้อครับผม แต่ขออุบไว้ก่อน
ผู้คนที่มาไหว้องค์พ่อสำเร็จนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการสอบเข้าทำงานกิจการค้าขายบ้านรถที่ดินหรือการมาไหว้เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับและเมื่อพรนั้นสำเร็จก็จะกลับมาไหว้อีกครั้งเพื่อเป็นการขอบคุณที่ท่านประทานพรให้ด้วยการมาถวายประทัดชุดเสริมทรัพย์พวงมาลัยไข่ต้มหรือผลไม้ต่างๆตามแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะครับ
เข้าถึงที่มาขอพรกันหนึ่งข้อก็มี เมื่อสำเร็จแล้วเรา มาแก้หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เราอยากทำอะไรก็ตามที่เราขอพรแล้วสำเร็จเราก็มาทำด้วยตัวของเราเองโรงเจที่นี่เปิด7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะเป็นวัน หยุดเมื่อไหร่ก็จะคนก็จะมารวมตัวกันที่นี่เยอะมาก
นอกจากนี้นะครับที่โรงเจแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอูรูปปั้นรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์ดังถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตหรือจะมาขอพรเสริมดวงเสริมบารมีแก้ปีชงก็สามารถมาได้นะครับโดยเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นส่วนทุกวันอาทิตย์นั้นทางโรงเจแห่งนี้ก็มีอาหารไว้ให้กับผู้ที่มาไหว้ได้รับประทานกันอีกด้วยล่ะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม TNN ช่อง 16 อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ อย่าลืมติดตามผ่านทาง Facebook TNN Live หรือผ่านช่องทางอื่นๆได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ